สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงธัชครับวันนี้พบพี่น้องของเราในงวดวันที่26 กันยา วันนี้ครับผมมานำเสนอครับเป็นเลขขนมลาวเย็นนี้ครับ มาพี่น้องครับ สำหรับตัวเลขและสูตรต่อไปนี้ผมจะวางหลักสิบไว้กว้างๆไว้5ตัวหลักหน่วยไว้6ตัวจะได้5 6 30 30หาง สูตรนี้ผมแกะใหม่ครับพี่น้องครับลองสูตรดูก่อนก็ได้นะลองสูตรดูก่อน ผมเลยวางกว้างๆไว้สักหน่อยนึงแล้วค่อยปรับเอาครับ เป็นสูตรใหม่หมดทั้งเลขตัดเลขอะไรครับเพราะสูตรเก่ามันหลุดหมดเลย ผมเลยได้โละทิ้งทั้งหมดเลย ชุดนี้เป็นชุดใหม่ ถอดด้ามเลยว่าได้ มาผมพาฟังคำเตือนเลยดีกว่าพี่น้องครับแล้วเรามารับชมครับว่าวิธีทำและทำแล้วจะออกมาถูกใจพี่น้องไหมฟังคำเตือนเลยครับพี่น้องครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชพี่น้องครับ มาดูตัวสูตรและวิธีทำครับผมให้ใช้แสนหมื่นบวก10บนบวกรหัส08317ส่วนหลักหน่วยก็เป็นพันบวก783518จะกว้างๆหน่อยนึง จะพาคำนวณจากงวดที่ออก05มา0543มานะครับ แสนหมื่นพันเลยครับแสนหมื่นสิบบนไม่ใช่พันแสนหมื่นสิบบน6บวก0ได้6 6บวก4ได้0 0บวก0ได้0 0บวก8ได้8 8บวก3ได้11 11บวก1ได้12บวกด้วย7ได้19ครับ นี่คือหน้าตาหลักสิบล่าง มาดูชุดต่อไปครับซึ่งจะบังคับอยู่ในหลักหน่วยก็ใช้หลักพันหลักพันงวดนี้คือ0 0บวก7ได้7ครับ7บวก8ได้15ครับ15บวก3ได้18 18บวก5เป็น23 23บวก1เป็น24 24บวก8เป็น32มาดูครับเราคำนวณจากงวดที่ออก0543และงวดต่อมาออกเลยครับออก0862 0862 0 8 เข้าที่08พี่น้องครับออก0862มาครับทีนี้ก็จะมาใช้งวดที่ออก0862มั่ง แสนหมื่นสิบบนครับ แสนหมื่นสิบบน5มาบวก6เป็น11 11บวก0ก็จะได้11บวก8ได้19บวก3ได้22บวก1ได้23บวก7ได้30ขยับมาดูหลักหน่วยพี่น้องครับให้ใช้หลักพัน หลักพันงวดนี้ก็คือ9ครับหลักพันคือ9 9ไปบวก7ได้16บวก8ได้14บวก3ได้7บวก5ได้2บวก1ได้3บวก8ได้1เราคำนวณจากงวดที่ออก08มาใช้งวดที่ออก92พี่น้องครับหลัก10คือ9หลักหน่วยคือ2ตัวนี้ เราจะถูก92ครับงวดนี้ ต่อเลยครับทีนี้เอาข้อมูลจากงวดที่ออก92มา สูตรหลัก10แสนหมื่นสิบบน แสนหมื่น สิบบน จะเป็น9บวก5เป็น14นะครับ4บวก0จะได้4 4บวก8ได้2 2บวก3ได้5บวก1ได้6บวก7ได้13ขยับมาดูหลักหน่วยมั่งครับ หลักพันคือ9นะงวดนี้ หลักพันคือ9 9บวก7เป็น16 16บวก8เป็น24 24บวก3เป็น27 27บวก1เป็น28 28บวก8เป็น36จะได้คู่ชุดอยู่3 25ตัวครับ5 5 25เราคำนวณจากงวดที่ออก92จะมาใช้งวดนี้คือออกอะไรครับออก4 4 1 5 4 4 4 4 อ่ะงวดนี้ถูก44พี่น้องครับ มาทีนี้ก็จะมาถึงงวดที่เราจะนำไปใช้จริงเรามาดูกันครับ มา แสนหมื่นสิบบน แสนหมื่นสิบบน7บวก7เป็น14บวก1เป็น15เราใส่5ลงไปครับ5ไปบวก8ได้13 13บวก3เป็น16 16บวก1เป็น17 17บวก7เป็น24 5 3 6 7 4ครับ ซึ่งจะอยู่ในหลัก10จะมาไหม ส่วนหลักหน่วยให้ใช้หลักพันหลักพันก็คือ4นะครับงวดนี้พี่น้องครับ4บวก7เป็น1 1บวก8เป็น9 9บวก3เป็น12 9บวก3เป็น12 12บวก5เป็น17 17บวก1เป็น18บวก8เป็น16ตัวนี้ผมลืมบวก8ไปอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับทำไมมันถึงเหลือ4ตัวถึงว่าอ่ะ จะได้แบบนี้4 6 4 7 2 3 1ตัวนี้เป็น1ครับไม่ใช่4 4มาซ้ำตัวนี้อ่ะ มันจะได้ตัวเลขอยู่6ตัวมาผมจะจับคู่ชุดเลยนะครับทีนี้พี่น้องครับผมจะวางคู่ชุด5 3 6 7 4พี่น้องครับผมจะไม่เขียนหมดนะผมจะเขียนแต่ตัวเด่น มาครับ ชุดเด่นในหลักสิบผมให้ที่5 3 4พี่น้องครับ3 4 5นี้จะต้องมา ถ้าใครจะใช้ครับ เลขลาวงวดนี้ผมว่า3 4 5จะต้องมีไม่บนก็ล่างครับติด3 4 5ไว้ ติด3 4 5ไว้คิดว่าน่าจะชัวร์ครับสำหรับ3 4 5แต่ไม่รู้ว่าจะบนหรือล่างพี่น้องครับต้องติด3 4 5ไว้สักนิดหนึ่งนะครับถ้าใครจะนำไปใช้3 4 5เด่นมากวันนี้ อ่ะผมจะจับคู่ชุดเฉพาะ9ประตูนี้นะครับ ก็จะได้อยู่5 9 5 8 5 6 5 9 58 56 39 38 36 49 48 46 36มีแล้ว ผมใส่63ไปตัวหนึ่งกันแล้วกันเผื่อใครอยากจะใช้ มาแล้วทีนี้ผมจะคัดเด่นออกมาแบบนี้นะครับในบรรดาในนี้ ที่ผมชอบผมจะวางตัวนี้นะครับ38 39 58 59 89 98 2 4 6 3เอ้าทำไมมันมี38 2ตัวล่ะนี่โอ้ ตัวนี้38มันชนกัน ผมเขียนซ้ำกัน2ตัว อาการ88ไว้ตัวหนึ่งพี่น้องครับกัน88ตัวหนึ่ง38 39ตัวนี้เป็น39 ผมคัดออกมาพี่น้องครับเหลือแค่นี้แหละ จาก2 4 6 9 10ตัว คัดออกมาเหลือ1 2 3 4 5 6 7 7ตัวแต่ตัวเด่นจะเป็นที่ ฝั่งหนึ่งมันมี3 4 5ฝั่งหนึ่งมันมี8กับ9นะพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอา3มาชน8ชน9มันจะมีตัวเลขอยู่2ฝั่ง3 4 5นี้ มี3 4 5ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเป็น8 9 8 9 6 8 9 6แต่3 4 5เนี้ยผมเลือกมา3กับ3กับ5แต่5มันไม่เด่นสู้3ไม่ได้8 9มาจากไหนครับมันไม่มีในนี้8 9มันเป็นเลขเด่น แล้วที่เลขเด่นเนี่ยมันมาด้วยกันพี่น้องครับสถิติมันจะเดินด้วยกันตลอดเลย เพราะฉะนั้นผมเลยเอา 8 9 9 8 มาเสียบตามที่จริงถ้าตามหลักของเราจะมี38กับ39ถ้าจับออกมาในชุดนี้นะครับแต่เนื่องด้วย ฝั่งที่ไม่มี3 4 5มันมี8มี9ส่วน8กับ9มันชอบมาด้วยกันพี่น้องครับมันจะติดมากันแบบนี้ ผมก็เลยเอามาให้พี่น้องดู เผื่ออยากจะนำไปใช้แต่ตามสูตรของเรามันจะมีอยู่แค่นี้ ตัวนี้แยกออกมาต่างหาก2ตัวนี้ มันเป็นเลขเด่นแต่มันชอบมาด้วยกันผมเลยนำเสนอให้พี่น้องดูแบบนี้โอเคครับนี่คือเลข2ตัวล่าง ในงวดวันที่26กันยายนคลิปต่อไปครับผมจะลงภาพรวม เลขบนล่าง จะมาฝากพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องโชคดีครับคลิป วันนี้ใครอยากแคปครับแคป3 2 1แคปโอเคนะครับ ก่อนจะจากกันผมลุงธัชสูตรเลขพารวยขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับที่มาเป็นกำลังใจ ให้ล้นหลามนะครับขอบพระคุณมากๆงวดนี้ขอให้โชคดีครับ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ